ค่ะวันนี้นะคะกลับมาพบกับแก้วอีกแล้วนะคะ ก็ห่างหายกันไปนานเลยเนาะสำหรับคลิปรีวิวนะจ๊ะวันนี้แก้วจะมารีวิวผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะ ที่แก้วได้ทดลองใช้แล้วก็รู้สึกว่าชอบมากๆเลย ก็เลยจะเอามาพูดกันในคลิปนี้นะคะ หลายๆคนที่ติดตามก็อาจจะเห็นว่าแก้วได้มาจากเว็บ suay360 องศานะคะ ก็ ทางเว็บนะคะ ก็ส่งมาให้แก้วลองหลายตัวมากนะคะ แก้วก็เลือกเอามาพูดที่ใช้จริงๆแล้วมันรู้สึกว่าชอบแล้วก็น่าจะเอามาบอกต่อให้สาวๆได้ฟังกันนะ ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นั่นเอง เป็น CC Cream นะคะของ ladykin นะคะ ก็อาจจะเห็นว่าพูดไปหลายคลิปแล้วนะคะ เพราะว่าเอาไปใช้จริงแล้วก็วันนี้หน้าก็ใช้อยู่นะคะ เป็นเขาเรียกว่า CC Cream ที่รู้สึกว่ามันเข้ากับผิวเรา แต่แก้วไม่ได้ใช้แบบเปล่าๆนะ ก็คือผสมกับ BB ด้วยนิดนึง หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักนะว่า CC Cream นี่คือมันต่างจาก BB ต่างจากรองพื้นยังไงนะคะค่ะก็ CC Cream นะคะ ก็ย่อมาจาก Color Control Cream นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นการพัฒนาต่อยอดมาจาก BB Cream นั่นเอง เพื่อแบบว่าให้มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้น แล้วก็ช่วยควบคุม control ผิวของเราได้ดีขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนเจ้า CC Cream ของ ladykin อันนี้นะคะ เป็นแบรนด์ของประเทศเกาหลีนะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์แก้วว่าหลายตัวใช้ดี เพราะว่าแก้วก็ได้ลองใช้หลายตัวแล้วนะคะ แต่วันนี้จะมาพูดถึง CC Cream กันให้ดูนะจ๊ะ ก็รูปแบบหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ นี่ ก็จะมีหลอดมา ไม่ใช่หลอด ก็จะเป็นแบบว่า ใช้งานง่ายสะดวกนะคะ ก็จะเป็นหลอดแบบนี้ ตอนแรกคิดว่าจะบีบๆเอา แต่เขามีหัวปั๊มมาให้ด้วยนะคะ ก็แบบนี้เห็นไหม นี่ ก็เขอะนิดนึง เพราะว่าใช้บ่อยมากจริงๆนะจ๊ะ ก็เนื้อครีมจะเป็นสีขาว อันนี้จะเป็นสีเบอร์ 02 นะคะ เป็นแบบโทนเหลืองนะ มันจะมี2สีด้วยกันนะสำหรับ ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นสีพิงค์แล้วก็สี yellow นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีแบบเข้ากับสีผิวสาวโทนเหลืองอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นเนื้อสีขาวแล้วแบบ คือมาเห็นมันขาวอย่างนี้ แต่พอเวลาเรา ทาไปแล้วมันปรับเข้ากับผิวแก้วได้ประมาณนี้เลยนะจ๊ะ อันนี้ก็คือใช้อยู่แล้วแบบพยายามแต่งหน้าอ่อนๆให้สาวๆได้ดูกันว่าผิวความเป็นผิวมันเป็นยังไงนะจ๊ะ แก้วก็ชอบจริงๆบอกเลยดู มันก็จะแบบปัดแก้มนิดนึง แล้วก็ตานี่ไม่ได้แต่งแบบตาสด แล้วก็คิ้วปากแค่นี้เองแบบเป็นสาวเกาหลีได้แล้วนะจ๊ะ ก็อาจจะเพิ่มความเงานิดนึง แต่ว่าไม่ต้องกลัว เพราะว่าถ้าสำหรับสาวผิวมันเงาแน่นอนนะจ๊ะ พอทาไปสักพักจะรู้สึกถึงความเงานะจ๊ะ ก็ไปดูวิธีการทาของแก้วดีกว่านะ ว่าแก้วใช้เจ้าตัวนี้ทายังไงนะคะ ก็ไปดูกันเลย พามาดูวิธีการลง CC Cream ของ ladykin ของแก้วนะจ๊ะ ก็คือชอบมากอันนี้นะจ๊ะ สีเป็นเบอร์ 02 นะคะ ก็มาเริ่มลงกันเลย อันนี้ก็หน้าลงกันแดดเรียบร้อยก็จะมีจุดตรงนี้นิดนึงนะคะ ตัว CC ก็เปิด 2 ปั๊มแบบนี้นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็วนวน ให้แบบตัว CC มันแตกกระจายแบบนี้ แล้วก็จะลงไปที่ใบหน้า ก็จะเป็นสีขาวเลยนะ แต่ว่าพอเกลี่ยไปแล้วเนี่ย มันก็จะเข้ากับผิวเรา
Let's go.
ลงเสร็จก็ได้ผิวหน้าประมาณนี้นะคะ ก็จะแบบปรับสีผิวขาวขึ้นมา1ระดับ2ระดับเลยนะจ๊ะ แต่ว่าไม่ได้ขาวแบบขาวหน้าลอยอะไรมากมายนะคะ ก็ทาคอด้วย ถ้าแบบ กลัวมันลอยอะไรเงี้ย ก็แบบปลายมาที่คอนิดนึง แต่ว่าให้ดูใกล้ๆ หน้าเราจะแบบเงาเงาเห็นไหม เห็นชัดไหมเนี่ย ก็จะเป็นเงาเงา แบบนี้ แล้วก็ปกปิดรอยตรงนี้นะคะ ก็แบบไม่ได้แบบปกปิดได้เยอะมากอะไรอย่างนี้ ก็อาจจะแบบเอาคอนซีลเลอร์แปะๆทับไปนิดนึง แต่ว่าโดยรวมแล้วแก้วไม่ทับคอนซีลเลอร์ทับนะจ๊ะ ก็จะไม่ปกปิดมาก ก็คือมีสิวก็ปล่อยๆมันไปนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็ไปดูวิธีการใช้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ก็จะมาสรุปผลหลังใช้ ก็คงไม่ต้องพูดอะไรมากเนาะ ก็แบบ รู้สึกว่ามันเข้ากับผิวแก้วได้ดี แล้วก็แก้วชอบใช้กับผสมกับ BB นะ ก็ใช้เดี่ยวๆก็ได้ แต่แก้วว่า แก้วชอบแบบสีเนื้อแบบออกโทนแบบหน้าไม่ขาวมาก ก็คืออันนี้จะแบบไม่ได้ขาวกว่าผิว แต่คือมันจะให้ความผ่องแบบ พุ่งหน้าผ่องหน้าขาวอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะ ก็แบบระหว่างวันก็ต้องการให้มัน drop ลงมานิดนึง ผสมกับ BB นะจ๊ะ ที่แก้วชอบอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ ทาแล้วถามว่ามันปกปิดอะไรได้ไหม ปกปิดพอสมควรนะคะ แต่สิ่งที่ได้จากเจ้าตัวนี้คือบางเบาไม่เหนียวเหนอะหนะ แล้วก็ใช้ได้ทุกวันนะคะ เป็น everyday look ก็ได้นะคะ แล้วก็ ทาแล้วหน้ามันรู้สึกว่าเงาเหมือนสาวเกาหลี เพราะว่ามันเป็น BB จากเกาหลีนั่นเองนะคะ ทาแล้วให้อารมณ์แบบเราเป็นสาวเกาหลีอะไรแบบนี้เลยนะจ๊ะ แล้วก็ ขนาดเยอะนะ ก็คืออันนี้ขนาด 35 ml นะคะ แล้วก็อันนี้คือใช้มาได้สักพักแล้วหลอดยังหนักอยู่เลย แล้วก็ยังรู้สึกว่าเหมือนมัน จะไม่ยุบอะไรเลยอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ใช้แล้วชอบจริงๆนะคะ ก็หวังว่ารีวิวนี้จะถูกใจสาวๆกันนะคะ ก็เอามาพูดตามความรู้สึกที่แก้วแบบรู้สึกจริงๆเลยว่าใช้แล้วมันเป็นยังไงนะจ๊ะ ก็ นั่นแหละก็ ไปลองดูกันได้นะ ถ้าสำหรับสาวๆที่กำลังหา CC ครีมที่อยากจะลองอยากจะดูอะไรอย่างนี้ก็ ลองดูเจ้า ladykin ตัวนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าแบบ ยังไงไม่รู้จะซื้อที่ไหนก็ลองเข้าไปส่องในเว็บ suay360 องศานะคะ ก็สินค้าเขาก็มีให้เลือกหลากหลายนะจ๊ะ แก้วก็ชอบเข้าไปส่องดูประจำนะสำหรับผู้หญิงอย่างเราเนาะความสวยความงามเป็นเรื่องสำคัญนะจ๊ะ ก็วันนี้ลากันไปเท่านี้ มีอะไรสอบถามเพิ่มเติมก็เข้ามาคุยกับแก้วได้ที่ Facebook Fanpage นะจ๊ะ ลิงก์ทุกอย่างก็จะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ เข้ามาพูดคุยกันนะคะ วันนี้ลากันไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ